สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ ผมก็จะมา ลับมีดให้ดูนะครับ ลับมีดแบบบ้านๆนี่ครับลับ มีดที่ซื้อ หากันได้นะครับในตลาดนี่ครับ นะครับยังไม่คมนะครับ ถามว่าผมมาลับทำไมในน้ำใช่ไหมครับ ในแม่ น้ำห้วยครับ เผอิญว่าที่บ้าน น้ำประปาไม่ไหลครับ เลยมาลับเอาในห้วยเลยนะครับ ยุงก็กัดมากเลยครับตรงนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ยุงครับ ยุงกัด โอ้ย กัดที่ไหนไม่กัดครับกัดเอา จุดสำคัญเลยครับ ลับมีดนี่ลับไอ้ตรงที่สาก ไอ้ด้านที่ไม่เรียบก่อนนะครับ ยุงกัดอีกแล้วครับ พอถ้าลับได้ที่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมา ลับ ทางด้านเรียบๆนะครับ คลิปที่แล้วนะครับพอดีว่าน้ำท่วมนะครับ ก็เลยไม่ได้ลองครับอันนี้ลับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ว้าว เราก็มาลองฟันกันเลยนะครับ ก็เกะกะน่าดูนะครับ บอกตากล้องต้องหนีครับไม่หนี เดี๋ยวโดนไม้ไผ่ตีหัวนะ แค่ฉึกเดียวไม้จะล้มนะ นะครับเก็บนี้ก่อน การฟันไม้ไผ่ก็ต้องดูทิศทางด้วยนะครับ ไม้ลงตรงไหนนะครับ ล้มใส่หัวตากล้อง <laughs> ไม้ล้ม ครับเราก็มาดู มีดกันนะครับว่า ความคมมันยัง คมหรือว่าบิ่นหรือว่าแตกหักหรือเปล่านะครับ มาดูนะครับ ก็ไม่แตกไม่หักนะครับ ไม่บิ่นด้วยครับ รูปคมก็ยังคมอยู่นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เอากระดาษมาครับ <laughs> ตัดอันนี้ ยังคมครับ ก็ เล่มนี้ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านนะครับ ก็ วิธีลับมีดแบบบ้านๆครับ ลับคมได้ประมาณนี้นะครับ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ